สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาพ้อกับช่องแอดภูมิเลขคำนวณคือเก่าเนาะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยฮานอยเนาะ ก็มาเบิ่งคำเตือนของช่องก่อนเนาะพี่น้อง คำเตือนเนาะ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทาง บ่ได้สนับสนุนการเล่นพนันทุกประเภท รับชมเพื่อความบันเทิงเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่งตัวเลขฮานอยมื้อนี้นำกันเลยพี่น้อง มื้อนี้เนาะแอดให้เด่นสามห้าเจ็ดเนาะ แอดให้เด่นสามห้าเจ็ด แอดให้เด่นสามห้าเจ็ดบัดนี้นอยพิเศษมันออก เก้าสามแปดข้างล่างสี่เจ็ด <coughs> บัดนอยปกติออก เก้าเจ็ดสองข้างล่างศูนย์แปด วี พี ออก ห้าแปดเจ็ดข้างล่าง แปดห้านี่ก็มาเบิ่งนำกันเลยเนาะนี่ว่าตัวใดเข้านี่มันก็มาที่สามแปดพี่น้องนอยพิเศษนี่ห้าแปด วี พี พี่น้องแปดห้าห้าแปดนอยปกติเจ็ดสองเจาะบ่เข้าพี่น้องเสียดายเนาะพี่น้องเนาะนะก็มาตามกันต่อเด้อพี่น้องงวดวันที่ สิบเก้าเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะตามกันต่อเลยงวดที่สิบเก้าหกเจ็ดเนาะหวยฮานอยพี่น้องหวยฮานอยปากกาแอดปากกาแดงแอดเบิร์ดเด้อพี่น้องนี่สำหรับตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเด่นตัวอื่นเนาะแอดให้เด่นไปที่ <coughs> หนึ่งหนึ่งสามแปดแอดให้เด่นหนึ่งสามแปดเด้อพี่น้องเบอร์อื่นพี่น้องให้เด่นหนึ่งสามแปดนี่แอดให้เด่นหนึ่งสามแปดเด้อพี่น้องบัดนี้แอดสิมาจับคู่ให้เนาะแอดให้เด่นหนึ่งสามแปดเนาะบัดนี้ก็มาจับคู่นำกันเลยพี่น้องบางครั้งแอดเจาะมันก็บ่เข้าเด้อพี่น้องแต่ว่าแอดสิให้แค่สิบสองคู่เนาะพี่น้องเนาะถ้าสิให้หลายอย่ามันหลายเนาะพี่น้องนะก็สิมีอยู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งแปด แอดข้ามหนึ่งห้าเนาะ บัดนี้สามบัดนี้พี่น้อง แอดสิให้จำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเก้า แปดบัดนี้พี่น้อง แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก อ่ะนี่ไปมักตัวใดก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องสำหรับตัวเด่นเนาะแอดให้เด่นไปที่ หนึ่งกับสามเนาะ แปดคือตัวรองเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับแนวทางฮานอยมื้ออื่นเด้อพี่น้อง อ่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอดภูมิเลขคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะท้ายคลิปนี้เนาะแอดภูมิก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องปังๆเด้อพี่น้องอ่ะสบายดีพี่น้อง